เสียงคำรามของเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปดังกึกก้องกลางท้องฟ้า เครื่องบินสีขาวลำหนึ่งพุ่งทะยานผ่านก้อนเมฆอย่างสง่างาม มันไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ราคาแพง หรือเจ็ตความเร็วเหนือเสียงแต่คือ ห้องเรียนบนท้องฟ้าที่สร้างนักบินขับไล่ระดับโลกมานับไม่ถ้วน นี่คือ Pilatus PC-9 2025 ผลงานชิ้นเอกแห่งวิศวกรรมการบินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เครื่องบินฝึกสมรรถนะสูงที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ ถ้าคุณเคยสงสัยว่านักบินขับไล่ระดับโลกฝึกอย่างไรก่อนจะได้จับเครื่องบินรบจริงอย่าง F-16 Gripen หรือแม้แต่ F-35 วันนี้คุณจะได้คำตอบทั้งหมดจากเครื่องบินลำนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Pulse ช่องที่รวมเรื่องราวของเทคโนโลยีการบิน พลังแห่งเครื่องยนต์และนวัตกรรมระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินฝึกที่กลายเป็นตำนานของหลายกองทัพทั่วโลก Pilatus PC-9 รุ่นปรับปรุงปี 2025 ปีนี้ Pilatus ได้ยกระดับสมรรถนะและระบบควบคุมการบินขึ้นไปอีกขั้น เพื่อให้เหมาะกับยุคนักบินดิจิทัล ที่ต้องเผชิญกับเครื่องบินรบความเร็วสูงในสนามรบแห่งอนาคต Pilatus PC-9 เกิดขึ้นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งความเที่ยงตรงและคุณภาพสูง โดยถูกพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น PC-7 ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในช่วงปี 1980 เพื่อสร้างเครื่องบินฝึกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและตอบโจทย์การฝึกนักบินในยุคใหม่ได้ดียิ่งกว่าเดิม หัวใจหลักของเครื่องบินลำนี้คือเครื่องยนต์ Pratt & Whitney PT6A62 Turboprop ที่ให้กำลังสูงถึง 950 แรงม้าช่วยให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 593 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และไต่ระดับได้ถึง 3,960 ฟุตต่อนาทีนั่นหมายความว่าแม้จะเป็นเครื่องบินฝึก แต่ก็สามารถจำลองการบินเชิงรบได้อย่างสมจริง ไม่ว่าจะเป็นการเร่งการหมุนหรือการบินผาดแผลง รุ่นปี 2025 มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ในระบบควบคุมและห้องนักบิน โดยเปลี่ยนจากมาตรวัดแบบเข็มเดิมมาเป็น Glass Cockpit ดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอแสดงผลความละเอียดสูงถึง 3 จอหลักที่แสดงข้อมูลการบินการนำทางและระบบเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังติดตั้ง HUD Head Up Display เหมือนในเครื่องบินรบยุคที่ 5 เช่น F-35 หรือ Gripen E ช่วยให้นักบินฝึกสามารถฝึกการเล็งและติดตามเป้าหมายได้เหมือนอยู่ในภารกิจจริง ในด้านประสิทธิภาพและความประหยัด PC-9 ถือเป็นเครื่องบินฝึกที่คุ้มค่าที่สุดลำหนึ่งในโลก ด้วยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ต่ำกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับเครื่องบินไอพ่นฝึกทั่วไป แต่กลับให้ระยะทางบินไกลกว่า 1,500 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศถึงเลือกใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการฝึกนักบินขับไล่ ห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้สบายแม้ต้องฝึกหลายชั่วโมงต่อวัน เบาะที่นั่งแบบ Martin Baker Ejection Seat ให้ความปลอดภัยสูงสุดในกรณีฉุกเฉิน ตำแหน่งของจอยสติ๊กและแผงควบคุมถูกออกแบบให้เหมือนเครื่องบินรบจริง เพื่อให้ผู้ฝึกสามารถปรับตัวได้อย่างต่อเนื่องเมื่อย้ายไปขับเครื่องรุ่นใหญ่ เช่น T-50 หรือ Hawk ระบบบันทึกข้อมูลการบินหรือ Mission Data Recorder เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ PC-9 เพราะสามารถบันทึกทุกการเคลื่อนไหวของเครื่องบิน ตั้งแต่ระดับความสูงความเร็วไปจนถึงคำสั่งที่นักบินสั่งการ เพื่อให้ครูฝึกสามารถนำมาวิเคราะห์หลังการบิน ทำให้การฝึกในแต่ละครั้งแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้านความปลอดภัย Pilatus PC-9 2025 ได้ติดตั้งระบบเตือนความใกล้พื้น Ground Proximity Warning System ระบบตรวจสอบการทำงานของเครื่องยนต์ และระบบป้องกันการสูญเสียการทรงตัวโดยอัตโนมัติ หากมีปัญหาเกิดขึ้น เครื่องจะส่งสัญญาณเตือนทันทีเพื่อให้สามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงที ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุให้น้อยที่สุด นอกจากใช้ในการฝึกแล้ว PC-9 ยังสามารถดัดแปลงสำหรับภารกิจพิเศษ เช่นการลาดตระเวนหรือภารกิจโจมตีเบาด้วยการติดตั้งจุดแขวนใต้ปีกสำหรับอุปกรณ์เสริม เช่นกล้องถ่ายภาพความร้อนหรืออาวุธเบาทำให้เครื่องลำนี้กลายเป็น เครื่องฝึกกึ่งรบ ที่พร้อมรับทุกภารกิจ Pilatus PC-9 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความแม่นยำความปลอดภัยและความภาคภูมิใจในวิศวกรรมของสวิตเซอร์แลนด์ ปัจจุบันมีการใช้งานในกองทัพอากาศกว่า 10 ประเทศทั่วโลกและยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการผลิตนักบินรบรุ่นใหม่ และนี่คือ Pilatus PC-9 รุ่นปี 2025 เครื่องบินฝึกที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำยุค ความปลอดภัยระดับสูง และประสิทธิภาพการบินที่เหนือชั้นไว้ในลำเดียว มันไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางนักบินขับไล่ทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Pulse เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวใหม่ของโลก เทคโนโลยีการบิน และพลังแห่งท้องฟ้า แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับอีกหนึ่งตำนานแห่งอากาศยานยุคใหม่ ที่จะทำให้คุณหลงใหลในเสียงเครื่องยนต์ และพลังแห่งความเร็วอีกครั้ง